คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบมีแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ได้อย่างถี่ถ้วนรอบคอบ ช่วยให้คาดการณ์ วางแผน ตัดสินใจแก้ปัญหา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และยังเป็นเครื่องมือในการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและศาสตร์อื่นๆ คณิตศาสตร์จึงมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบเจ็ด คน ได้แก่ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ หนึ่ง คน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หก คน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ หก คน และตำแหน่งครู สี่ คน รวมทั้งหมด สิบเจ็ด คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จากตารางพบว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยภาคเรียนที่สอง สูงกว่าภาคเรียนที่หนึ่ง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยภาคเรียนที่สอง สูงกว่าภาคเรียนที่หนึ่ง ผลการสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ผลการสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง โครงการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การดำเนินการของโครงการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ งบประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ ได้แก่ คลินิกคณิตศาสตร์ งบประมาณ ห้าพัน บาท ครูผู้รับผิดชอบโครงการคือ นางเกิดสิริทองนวล นายวัชรินทร์ศรีวงศ์ นายวิเศษสินสิริ และนางสวัยบู่ตั้ง โครงงานคณิตศาสตร์ งบประมาณ ห้าพัน บาท ครูผู้รับผิดชอบโครงการคือ นางสุพีนามคง นางสวัยบู่ตั้ง และนางสาวชนทิชาวันทอง ได้ดำเนินการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า การแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ดังนี้ โครงงานคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง ถึง ม สอง ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญเงิน เรื่อง แซนด์วิชกับคณิตศาสตร์ โครงงานคณิตศาสตร์ ม สี่ ถึง ม ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับคุณภาพเหรียญทอง เรื่อง การกำหนดเชิงเส้นกับกำไรสูงสุดของการขายไข่ กิจกรรมที่สอง การแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนที่ได้ดำเนินการแล้วคือ การนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ การแข่งขันทักษะทางวิชาการโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ดังนี้ เอ แมท ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญทองแดง เอ แมท ม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญเงิน กิจกรรมคิดเลขเร็ว ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับคุณภาพเหรียญทอง กิจกรรมคิดเลขเร็ว ม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับคุณภาพเหรียญทอง เกม ยี่สิบสี่ ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับคุณภาพเหรียญทอง กิจกรรมตอบปัญหาคณิตศาสตร์ ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง กิจกรรมตอบปัญหาคณิตศาสตร์ ม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง และส่วนที่กำลังดำเนินการคือการจัดการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ กิจกรรม เอ แมท หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว เกม ยี่สิบสี่ ตอบปัญหาคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนขุนหานุญาสรรค์ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมที่สาม กิจกรรมความเป็นเลิศ Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ครูผู้รับผิดชอบโครงการคือ นางสาวจันสุมาลีวันทวงศ์ นายบุญจันทร์พลแก้ว นางสาววิรัตสิริวรเลิศ ผลงานที่ภาคภูมิใจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลงานนักเรียน เด็กหญิงปันทิตาปรีเปรม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับแปด เป็นตัวแทนนักเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ที่มีอัจฉริยภาพด้านวิชาการ วิชาคณิตศาสตร์ เข้าแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่นระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูผู้ควบคุม นางสาวศักุณารันพิสาร การแข่งขันทักษะทางวิชาการโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง กิจกรรมตอบปัญหาคณิตศาสตร์ ม หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง และกิจกรรมตอบปัญหาคณิตศาสตร์ ม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพเหรียญทอง ผลงานครู นางปันทิตาพลแก้ว ได้รับการคัดเลือกตามโครงการคัดเลือกครูและผู้บริหารดีเด่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับคัดเลือกตามโครงการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเข็มเชิดชูเกียรติ รางวัล คุรุเกียรติคุณ ได้รับการคัดเลือกตามโครงการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แก่ หนึ่ง นายบุญจันทร์พลแก้ว สอง นางสาววิภาวดีคำแดง สาม นางสาวสกุณารันพิสาร นางเกิดสิริทองนวล ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะจากครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ นางสิริกุลพลพันธ์ ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะจากครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ เป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นายบุญจันทร์พลแก้ว และนางสาวชนทิชาวันทอง ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะจากครูคศหนึ่ง เป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปัญหาและอุปสรรค ด้านนักเรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่อนข้างต่ำ สอง นักเรียนไม่ชอบคิด ไม่ชอบแก้ปัญหา สาม ขาดการฝึกฝนและทบทวนความรู้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ สี่ นักเรียนห่วงเล่น เกียจคร้าน ไม่ตั้งใจเรียน ไม่ชอบเรียน ชอบก่อกวนในห้องเรียน ชอบลอกงานหรือการบ้านมาส่ง ห้า นักเรียนไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เนื่องจากมีพื้นฐานการคำนวณที่ไม่ดี หก ไม่มีสมาธิในการเรียน เนื่องจากจัดเวลาเรียนในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ด้านครู หนึ่ง ไม่มีสื่อประกอบการสอนที่ทันสมัย สื่อมีน้อยไม่หลากหลาย สอง ครูตรวจงานไม่ทัน สาม เวลาสอนน้อย เนื้อหามีมาก สอนไม่ทัน บางชั่วโมงสอนในภาคบ่าย ทำให้นักเรียนไม่สนใจ สี่ นักเรียนมีความแตกต่างกันมาก ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลำบาก ด้านหลักสูตร หลักสูตรวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้เรียงลำดับความยากง่ายของเนื้อหา ด้านผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนและไม่เอาใจใส่ต่อการเรียนของนักเรียน หนึ่ง จัดอบรมให้กับครูคณิตศาสตร์ หรือส่งครูเข้ารับการอบรมให้ทั่วถึงและสม่ำเสมอ เกี่ยวกับเทคนิคการสอนคณิตศาสตร์ การผลิตสื่อการสอน หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ที่หน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น สอง ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์อย่างสม่ำเสมอ ตามที่หน่วยงานราชการอื่นๆจัด เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน